สวัสดีครับมื้อนี้ช่างระสิมาสอนมัด ยาง มัดแบบวิธีง่ายๆทุกขั้นตอนสิได้มัดกัน ตอนแรกที่เราตัดยางตัดหารซี่แล้วเราก็มาไล่ยางให้มันซ้ำกัน จังทำการมัด เชือกมัดจะเป็นเชือกถักแหเอาเบอร์ใหญ่แน่ครับตัวนี้มันจะกินยางได้ดีเข้าไปในเนื้อยางได้ดีมันจะบ่คายตัว พอเราได้เราก็มาตัดการมัดก็ตัดประมาณนี้ครับ อย่าไปตัดยาว แล้วก็มัดปม ให้มันเกิดปมแล้วก็เราก็หาตำแหน่งยึด ที่จะมัด ใส่เฮามัดใส่ อิหยังก็ได้ครับพวกราวบันไดพวกอิหยังก็ได้ที่มันดึงบ่มานะครับประมาณนี้ไว้ ส่วนปมพวกนี้ก็จะใส่ เชือก 2.5 มิล เป็นโพลีเฮสเตอร์ ถักเป็นแบบถัก มัดปมซ้ายขวา แล้วก็จุดไฟ อย่าให้มันเป็นขุย แล้วก็ทำการยัดเข้าไป ประมาณนี้ครับยัดไปแล้วเดี๋ยวจะมัดให้เบิ่งบัด อันนี้คือเป็นยาง13 มิล 2.5 มันดีอย่างก็คือเฮาพอเฮามัดปมแล้วยัดเข้ามันสิตัวปมมันสิบ่ใหญ่ครับ ถ้าตัว2มิลมันก็สิน้อยโพดตัว3มิลมันก็ใหญ่โพดใส่ 2.5 พอดีครับเบิ่งวิธีการมัดครับ เอามาใกล้นะครับเฮาไอ้สร้างไอ้ห่วงมันขึ้นก่อนครับพับห่วงให้มันเป็นกลมๆอันนี้ห่วงหนึ่ง ห่วงแรก พับจังซี่ ห่วงสองพับคือเก่า แล้วก็เอาห่วงสองไปทับห่วงแรก แล้วก็จับไว้ แล้วก็เอาตัว ยางเฮาสอดเข้าไป แล้วก็ลูดลงแล้วก็ปรับว่าให้ตำแหน่งของการมัดอยู่หม้องใดก่อนแล้วก็ค่อยๆดึงลงให้มันเป็นร่องไว้แล้วก็ถูไป ที่ถูไปจั่งซี้ก็คือเฮาประหยัดเชือกบ่ให้มันไกลโพดถ้าตัดไกลโพดมันก็สิเปลืองเชือกเฮาถูไปให้มันได้ตำแหน่งที่พอดีให้มันใกล้กับตัวนี้แล้วก็พอแล้วก็ดึง มันสิกินเชือกนี่มันสิกินยางเข้าไป ดึงให้จนแบบมันเข้าบ่ได้อะตึงๆมือแล้วก็เฮาก็เอามือล็อกไว้ตรงนี้ ดึงไว้แล้วก็ตัวนี้ก็ล็อกตาย เป็นมัดตายปกติอะครับ ดึง แล้วก็ กลับด้าน มัดสองที่ครับอีกด้านหนึ่ง ให้มันตรงกันข้ามกับเฮามัดรอบแรกแล้วก็เฮาก็มัดตายลงไปอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้มันอยู่ส่วนนี้เฮาก็เอามาอีกด้านหนึ่ง ของปมที่เฮามัดแล้วก็ดึง ก็ล็อกเลย อันนี้ล็อกเป็นปมเป็นเงื่อนตาย ล็อก แล้วก็เงี่ยนที่เราตัดแล้วเราก็จุดไฟเอาครับ จุดไฟบ่ให้มันเป็นขุย แล้วก็บีบประมาณนี้ฮะ อันนี้ก็แบบง่ายบ่มีหลุดครับอย่าคิดว่ามันสิหลุดบ่มีหลุดฮะเพราะว่า เสือกตัวนี้มันสิกินยางลงไปแต่มันบ่กัดยางแต่มันสิบ่คายตัวตัวนี้จะดี ใส่ เสือกเขาเรียกว่าเสือกถักแหฮะที่เราถักแหทั่วไปอ่ะแต่เอาเบอร์ให้มันใหญ่ๆแน่ นี่ประมาณนี้ครับ อยู่ครับอยู่แน่นอนครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ